ไข้นะเนี่ยปวดข้อมือตรงนี้ชัดเจนเลยเนาะมีประวัติเนี่ย คลอดลูกให้นมลูกอุ้มลูกเนี่ยแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่คนท้องหลังคลอดนะมักจะเป็นเลยก็คือปลอกหุ้มเอ็นอักเสบตรงนี้เลยแล้วเวลาทำแบบนี้จะเจ็บเนี่ยแล้วมันมีก้อนนูนตรงนี้นะเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาเลยไอ้ก้อนแข็งๆเนี่ยคำได้ก่อนนะอันนี้มันเป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันหนาตัวขึ้นมานะเป็นถุงน้ำเนาะไม่ใช่เป็นก้อนบางคนบอกว่ามันแข็งมากจนเหมือนกับเป็นกระดูกไม่ใช่กระดูก
นึกว่ากระดูกมัน
อ่าไม่ใช่กระดูกอ่ะเดี๋ยวเราจะฉีดยาร่วมกับตัดลอกพังผืดเนาะถ้าเกิดฉีดยาอย่างเดียวไม่หายนะ เดี๋ยวดูด้วยกันเลยนะครับเนาะ นี่เลยนะอันเนี้ยตรงเนี้ยที่มันหนาตัวขึ้นมาคือตรงนี้เลย นี่คือเส้นเอ็นตรงนี้เลยนะที่นูนเนี่ยเดี๋ยวจะฉีดยาตรงนี้จะตัดพังผืดตรงนี้ เนี่ยมันจะเจ็บตอนแรกเนี่ยที่ฉีดยาเนาะ นี่นะตรงนี้นะที่นี่ตัดพังผืดตรงนี้นะ นี่นะน้องนะเห็นไหมตรงนี้ที่มันแข็งๆตรงนี้ นี่นะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยนะที่ยินเหรอ ตรงนี้นะฮะที่มันตัดเนี่ยตรงนี้ตรงนี้พังผืดตรงนี้ ที่มันเป็นก้อนแข็งๆเมื่อกี้ครับ นี่ตรงนี้เลยนะที่ก้อนแข็งๆตรงนี้นะ เจ็บอยู่ไหม มันจะชาแล้ว